ก่อนพรีวิว เรามารับชมทีเซอร์ซับไทยกันก่อนนะคะ
Fortunately, fire crews report they've managed to contain the blaze. Authorities are now
V, my man, you made it. You blown up all over the news. Are you alone?
I just want the money.
You got the chip? All right, start her up, Bug. Why don't you go to the bathroom, wash up. We gonna be with you in a minute.
What?
Oh, come on, man. Your neck, it's a mess.
While hotel security has yet to comment, we do know the suspect seems to have fled the scene.
Initiating combat mode.
Go!
Destination confirmed.
Woo! That's what I'm talking about! All right, in and out, bitches! We're rich! Oh, we are going to the major leagues, Jackie! Jack?
Oh, oh shit!
No. No, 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 no. Okay, okay. Get to a clinic now.
Mister Wells' condition is critical.
Go! It's gonna be okay.
Immediate medical help is required.
Just, just hold on. Just, hey, hey, just think about all the good shit we're gonna have, huh?
I'm sorry.
Just take the fucking chip, Dex.
Every corporal cop in this city's gonna be blasting down these doors after what you and your psycho friend did. We didn't need all this cocksucking attention, damn it. Hmm.
Help me out, Bug! Bug!
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง HealMePeach Channel ค่ะ ใน อี พี เจ็ด นี้เรายังคงเกาะติดเกมที่เป็นกระแสร้อนแรงระดับโลก ที่ใกล้วางขายเข้ามาแล้วทุกทีอย่าง Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ค่ะ ถึงแม้ว่าจะเลื่อนไปแล้วรอบนึงก็เถอะนะ ก่อนอื่นเรามาลองดูความเป็นมาของเกมนี้กันก่อนดีกว่านะคะ Cyberpunk เป็นเกมที่สร้างโดย ซี ดี Projekt Red ฟังดูคุ้นๆไหมเอ่ย ถ้าพูดว่าผู้สร้างเกม The Witcher ที่ได้รางวัล Game of the Year ก็คงจะร้องอ๋อกันเลยใช่ไหมคะ โดยมาในรอบนี้จากแนวยุคล่าแม่มดแฟนตาซี กลายเป็นคอนเซปต์ไซไฟจากยุคอนาคตกันเลยทีเดียว โดยเรื่องราวจะเริ่มต้นในปีคริสตศักราช สองพันเจ็ดสิบเจ็ด ที่เมืองชุมชนแออัดแห่งหนึ่งที่ชื่อว่า Night City โดยเราจะได้รับเป็นทหารรับจ้างที่ชื่อว่าวี โดยสามารถเลือกเพศได้ด้วยนะคะสำหรับเนื้อเรื่องหลักเกมนี้ที่แอดดูยังปะติดปะต่อเรื่องราวไม่ค่อยได้เลยค่ะ ทีเซอร์ก็อีกอย่าง เกมเพลย์ที่เอามาโชว์ก็อีกอย่าง แต่ผู้สร้างแจ้งมาว่าเนื้อหาในเกมเราเป็นผู้กำหนดเองจากการกระทำค่ะ ดังนั้นน่าจะมีฉากจบที่หลากหลายน่าดูเลย และเป็นที่สำคัญและเป็นที่ฮือฮาที่สุดก็คือ เกมนี้ได้เอาคีนูรีฟมาเป็นตัวละครในเกมด้วยค่ะ ส่วนบทตัวละครนั้นยังไม่เปิดเผยนะคะแต่แอดจะมาเล่า story ที่เปิดเผยมาแล้วนั่นก็คือ พวกกลุ่มแก๊งต่างๆที่ต้องทำงานด้วย โดยเริ่มต้นจาก Voodoo Boy โดยเป็นกลุ่มที่มีรายได้หลักจากการค้ายา จุดแข็งของกลุ่มนี้ก็คือความชำนาญในเรื่องเน็ตหรือระบบแฮกเกอร์ค่ะ โดยกลุ่มนี้มักมีพิธีกรรมอะไรแปลกๆ เช่น ศัตรูที่โดนแก๊งนี้หมายหัวจะมีการเอาเลือดไก่ไปสาดหน้าประตูบ้าน และฆ่าเหยื่ออย่างชนิดที่ว่าโรคจิตแบบสุดๆเลย โดยกลุ่มนี้จะมีแก๊งศัตรูเป็นพวก The Animal ค่ะต่อมาจะเป็นแก๊ง The Animal ค่ะ แก๊งนี้ได้ผลประโยชน์จากการเดิมพันในการต่อสู้ใต้ดิน และการค้าขายสารผิดกฎหมาย กลุ่มนี้จะแตกต่างจากวูดูตรงที่ว่าพวกเขาไม่นิยมใช้ cyberware ที่เน้นความแข็งแกร่งของร่างกาย โดยพวกคนในกลุ่มมักจะใช้ยากลุ่มคลาสสเตียรอยด์หรือที่เรียกกันว่า Juice โดยผู้ใช้ยาจะมีพลังและความเร็วเพิ่มขึ้นค่ะ โดยหัวหน้ากลุ่มจะคัดจากคนที่แข็งแกร่งที่สุดค่ะ และกลุ่มนี้ยังทำงานร่วมกับองค์กรตำรวจหรือ NetWatch อย่างลับๆด้วยนะคะ ต่อมาเป็นกลุ่มสุดท้ายค่ะ กลุ่มนี้แอดชอบมากเลย เขามีซีรีส์ดังๆเยอะแถมรายเดือนไม่แพงด้วย เฮ้ย นั่นมัน Netflix <laughs> กลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะคะ กลุ่มต่อต้านการคุกคามจากไซเบอร์นั่นก็คือกลุ่ม NetWatch ที่ได้รับเงินทุนจากรัฐบาล ให้กำจัดอาชญากรรมทางไซเบอร์ โดยเฉพาะกลุ่มนี้จะมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและสร้างลักษณะของ Firewall ที่เรียกว่า Blackwall ดังนั้นจึงเป็นศัตรูกับกลุ่มวูดูโดยที่ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ ต่อมาเรามาดูด้าน gameplay กันบ้างนะคะ โดยเกมนี้จะเป็นเกม Open World เอฟ พี เอส อาร์ พี จี โดยจำลองเมืองในอนาคตอย่าง Night City ขึ้นมาโดยแบ่งออกเป็น หก เขตค่ะ โดยทางผู้สร้างบอกว่าตัวเมืองนี้จะแตกต่างจากเกม Open World อื่นๆ ตรงที่ไม่ได้มีแค่แนวราบค่ะ แต่ว่ายังมีน้ำตกอีกด้วย <laughs> ล้อเล่นนะคะ จริงๆแล้วมีแนวสูงค่ะ ก็คือตึกทุกตึกและทุกชั้นสามารถเข้าไปได้หมดเลยค่ะ ผู้คนในเมืองก็จะมี activity ที่เป็นธรรมชาติค่ะ เหมือนโลกแห่งความเป็นจริงเลย เช่น คุยโทรศัพท์ ข้ามถนน หรือเหตุการณ์ต่างๆ แอดได้ยินแล้วแอดยังแอบตกใจเลยค่ะว่าสเปคเครื่องจะไหวไหมนะ เนื่องจากมาในยุคอนาคตที่มีเทคโนโลยีแห่งอนาคต จึงมีสิ่งที่เรียกว่า cyberware หรือเรียกง่ายๆก็คือชิ้นส่วนจากเครื่องจักร เนื่องจากมนุษย์สมัยนั้นเป็นครึ่งไซบอร์ก โดยอุปกรณ์ต่างๆ สามารถถอดเปลี่ยนได้เพื่อเพิ่มความสามารถด้านต่างๆ เช่น เปลี่ยนลูกตาทำให้ซูมที่ไกลๆได้ อันนี้ฟังดูหลอนๆนะคะ โดย cyberware จะเป็นไอเทมที่ใช้พัฒนาความสามารถตัวละครของเราค่ะ โดยชิ้นส่วนที่หายากอาจจะต้องทำงานให้กับแก๊งต่างๆ ถึงจะได้มาค่ะ สิ่งที่แตกต่างจากเกมอื่นๆก็คือเกมนี้มีการลง detail ลึกถึงขั้นเสื้อผ้าเลย หรือสถานะตอนเกิดของเราก็มีผลกับเกมด้วยนะคะ เช่น ตอนสร้างตัวละครเราจะเลือกได้สามอย่างก็คือ เป็นคนเร่ร่อน เป็นเด็กข้างถนน หรือเป็นคนจากองค์กรค่ะ พวกนี้ก็มีผลกับ เอ็น พี ซี ของเกมด้วยค่ะ ยกตัวอย่างกันนะคะ เช่น เอ็น พี ซี ตัวนี้เคยเป็นคนในองค์กรมาก่อนเหมือนกัน เราก็อาจจะได้ค่าประสบการณ์หรือไอเทมที่มากขึ้นค่ะ และอีกระบบหนึ่งที่มีผลกับเกมมากๆก็คือค่าความเป็นมนุษย์ค่ะ หรือ Humanity Cost ค่ะ ซึ่งถ้าเราดัดแปลง cyberware มากเกินไป ค่าความเป็นมนุษย์ของเราก็น้อยลง เช่น เราอาจจะทำงานกับคนบางกลุ่มไม่ได้เป็นต้น อาวุธที่ใช้ในเกมที่ต่างจากเกมอื่นๆก็คือ คงเป็นปืนล้ำๆแบบที่ยิงแล้วกระสุนติดตามเป้าเอง แบบในตัวอย่างค่ะ ที่เห็นจาก trailer ก็จะเป็นพวกมีด cyber part ที่ติดแขน หรือระบบ Ability ของเกมนี้ก็จะไม่มีการ fix class นะคะ โดยผู้เล่นสามารถเซตได้อย่างอิสระในรูปแบบของ perk หรือพูดง่ายๆก็คือตัว build skill เป็นแบบสล็อตค่ะ แต่ perk จะแบ่งออกเป็น สาม แนวหลักๆค่ะ โดยอย่างแรกก็คือแนวโซโล่ค่ะ เน้นพละกำลังความถึกการต่อสู้ประชิดตัว สามารถพังประตูได้ จับคนล็อกมาเป็นโล่มนุษย์ได้ค่ะ บางทีสามารถดึงปืนจากป้อมมาใช้ได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่าระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันสุดๆไปเลย สายบู๊ถูกใจสิ่งนี้ค่ะ อีกแนวจะเป็นแบบ Netrunner ค่ะ จะมาสายแฮ็กเก็บเงียบ ใครที่เคยเล่น Watch Dogs ก็คงจะรู้ดี ก็คือการใช้อุปกรณ์ไอทีให้เป็นประโยชน์ค่ะ เช่น แฮ็กกล้อง แฮ็กอุปกรณ์ในฉาก แฮ็กให้ศัตรูยิงตัวตายก็ได้นะคะ ก็จะตรงกันข้ามกับโซโล่เลย อันเมื่อกี้ใช้กำลัง อันนี้ใช้สมอง หรือเราจะเอาทั้งสองสายมา mix กัน ก็จะออกมาเป็นสายไฮบริดก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่นใช้ Netrun แฮ็กปืนศัตรู เราใช้ความสามารถของโซโล่เข้าโจมตีประชิดเป็นต้น นับว่ามีอิสระให้ผู้เล่นบิวสายได้ตามใจชอบเลยนะคะ ส่วนดนตรีก็เหมาะกับธีมเกมเลยค่ะ ออกแนวเทคโนเมทัล จะว่าก่อนเกมวางขาย เพลง Cyberpunk ก็ขายดีตั้งแต่เกมยังไม่ออกอีกค่ะ หาฟังได้ใน YouTube เลยนะ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาเกม Cyberpunk จริงๆแล้วยังมีอีกบางส่วน แต่แอดพยายามหยิบจุดเด่นๆมาเล่าให้ฟังค่ะ ไม่งั้นคลิปต้องยาวมากๆแน่ๆเลย จริงๆแอดคิดว่าเกมนี้ก็น่าสนใจตรงสไตล์แอดเลยนะคะ พังๆเหมือนกัน แต่ของแอดอะพังพลาดค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนปีนี้นะคะ เกมก็จะออกมาแล้ว และเนื่องจากพวกเราเป็น channel ใหม่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แหมฟิตมากเลยเนาะ channel ปล่อยไม่ถึงครึ่งเดือน แต่ออกมาแล้ว เจ็ด คลิป สำหรับ อี พี หน้านั้นจะเป็นอะไร โปรดติดตามไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ